วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการใส่สายอ่อนนี่ครับ สายอ่อนยืดหยุ่นได้ กันทรุด เวลา ท่อตันท่ออะไรเรา service ง่ายถอดสายอ่อน ใส่ไปแล้วสามเส้น นี่ด้วย อันนี้ด้วย นี่ท่อส้วมกับท่อน้ำทิ้งนะครับ ตอนนี้แล้วก็ใส่ข้องงอสี่สิบห้าลงมานี่ เป็นสี่สิบห้าตัวหนึ่งเพื่อให้มัน slope เนี่ย มันไม่ดิ่งลงมา มันจะเป็นสายกันทรุดสายอ่อน สำหรับเวลา service แล้วไม่ต้องมาตัดต่อท่อถ้ามีปัญหาตันเราก็จะถอดแค่ตัวนี้ แล้วก็ ทำการล้างด้วย ตัวปั๊มฉีดน้ำแรงดันอันนี้คือท่อ main หลักของท่อส้วม ก็คงไม่ได้แก้ง่ายๆนะครับท่านผู้ชมอีกสิบปี ยี่สิบปีจะได้แก้เปล่าไม่รู้เพราะว่ามันทางตรง สำเร็จเสร็จงานครับสำหรับการใส่สายอ่อนสายกันทรุดเวลา service กันเวลาซ่อมท่อซ่อมอะไรก็เราจะทำได้ง่ายสะดวกสบายมากๆเลยครับท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหม ถ้าบ้านมีปัญหาท่อรั่วท่อทรุดท่อซึมบ่อยก็ลองทำแบบนี้ดูนะครับอาจช่วยได้ เพราะว่าตัดท่อน้ำแต่ละทีมันก็ต้อง เปลืองข้อต่อเปลืองน้ำยาครับถ้าแบบนี้เราไม่ต้องเปลืองนะ ท่อสายยางมันยืดหยุ่นได้มันถอดออกถอดเข้าได้ง่ายมากๆครับท่านผู้ชมขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สำหรับการใส่สายอ่อนสายกันทรุดเวลา service จะง่ายมากๆก็สำเร็จเป็นงานอีกครั้งหนึ่งครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีครับ